ราคาข้าวประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งเป็นราคาข้าวล่าสุดขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ย้ำเตือนกันอีกหนึ่งครั้งหากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้โทรสายด่วน 1569 ได้เลยค่ะ ราคาข้าวล่าสุดนะคะ มาดูกันเลยว่าราคาปรับลง 1 จังหวัดคือจังหวัดอะไร ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 63-64 สุรินทร์ 10,000 ถึง 10,800 บาทต่อตัน นครราชสีมา 9,800 ถึง 10,500 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 14,000 ถึง 11,500 บาทต่อตัน ศรีสะเกษ 9,600 ถึง 11,400 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 64 สุพรรณบุรี 7,900 ถึง 8,000 บาทต่อตัน พิจิตร 7,700 ถึง 7,900 บาทต่อตัน อยุธยา 7,900 ถึง 8,000 บาทต่อตัน นครสวรรค์ 7,700 ถึง 8,000 บาทต่อตัน พิษณุโลก 7,400 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี 64 สุพรรณบุรี 9,400 ถึง 9,600 บาทต่อตัน ชัยนาท 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตัน อ่างทอง 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 63-64 ขอนแก่นราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ 7,400 ถึง 8,000 บาทต่อตัน สกลนคร 7,500 ถึง 7,600 บาทต่อตัน อุดรธานี 8,400 ถึง 9,200 บาทต่อตัน หมายเหตุข้าวเปลือกความชื้น 15% ค่ะ สรุปก็ล่าสุดวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ ลดลง 1 จังหวัดได้แก่ขอนแก่นนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย